สวัสดีครับ วันนี้ครับก็กลับมาอยู่กับผมครับแอดมินลุงเบิร์กแล้วก็ทีเด็ด99 เช่นเคยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็ห่างหายกันไปครับ ก็ไม่ได้ให้บอลนะครับ เมื่อวานน่าจะมีการให้อยู่ตัวเดียวเนาะในกลุ่มครับ ก็เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ให้เลยครับ เพราะเมื่อวานไปธุระมานะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันหน่อยดีกว่าครับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเมื่อวานวันก่อนเนี่ยเราให้อะไรกันบ้างนะครับ โดยดูจาก กลุ่มนะครับ โอเค ในกลุ่มเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเอาผลบอลล่าสุดก่อนครับ ผลบอลล่าสุดก็น่าจะกินอยู่ดีครับ ถ้าจะไม่ผิดครับ เนี่ยครับ เวสต์แฮมครับ เลลาซิโอครับ เซลติก แล้วก็เลสเตอร์นะครับ <coughs> ก็ที่ตายนะครับ ก็มีแค่ ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนาะ แล้วก็มักเซยครับ แค่2ตัวครับ นอกนั้นเนี่ยก็กินหมดเลยนะครับ อีก กี่ตัววะ6ตัวที่เหลือครับ ก็ผลงานก็ถือว่าช่วงนี้ครับ ฟอร์มเนี่ยเริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมครับ ก็กินต่อเนื่องครับ หลายๆวันติดๆเนี่ยก็กินเกือบหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มกันนะครับ ว่าในกลุ่มเนี่ยให้อะไรกันไปบ้างนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยให้ไมล์นะครับ05ก็ไปตัวเดียวครับ 40,000 ครับ ก็เสียไปนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆครับ เนี่ยแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือให้ชุดนี้ไปเลยนะครับ ก็น่าจะให้เหมือนกับใน YouTube นี่แหละครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันครับ โอเค วันนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะมีบอลเยอะ พอสมควรเลยครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันครับว่าวันนี้เนี่ย มันน่าจะมีครับบอลที่น่าสนใจใน ระดับหนึ่งครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ คู่แรกครับ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับกับนิวคาสเซิลครับ อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลครับ ถ้าดูจาก head to head เนี่ย แทบจะบอกได้เลยครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 80% เลยนะครับ 80% เลย ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดเอาไม่ใช่อันนี้ นี่สถิติตารางครับ เอามาให้ดูครับว่าส่วนใหญ่นะครับก็ ต้องมีแต้มเนาะอินเตอร์มิลานครับแล้วก็ชนะ 2-0 จริงครับสำหรับคู่นี้ครับ โอเค วันนั้นเนี่ยเนาะแล้วจริงๆเราก็ให้ต่ำ3ด้วย มันกินทั้งคู่เลยครับ อินเตอร์ทั้งนี้เลยครับ อาร์เซนอลครับ ถ้าเกิดนับแล้วเป็นการเล่นในบ้านเนาะ โอ้ ก็ 80% ครับอาร์เซนอลครับกับการชนะนิวคาสเซิลครับ โอเคนะครับเนี่ยเห็นปะ สถิติเริ่มคุ้นๆเลยนะครับชนะในบ้าน 50% นะครับหรือว่าเนี่ยต่อเนี่ย ชนะ 80% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกินเกือบหมดเลยนะครับเนี่ยต่อกิน 80% นะครับเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยกินเกือบหมดเลยนะครับ ยิ่งวันนี้เนี่ย ถ้านับแล้ว head to head เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ไม่กินก็จาวครับเนี่ยส่วนใหญ่ครับ มันจะต่อประมาณ 1.25 เลยครับหรือว่า 2 ลูกครับประมาณนี้ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยก็จบด้วยสกอร์ที่ชนะได้มากกว่า 2 ลูกด้วยนะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูราคาดีกว่าครับว่าคู่อาร์เซนอลเนี่ยราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยอาร์เซนอลเติบต่อ1ลูกนะครับเพราะฉะนั้นครับโอ้โหวันนี้เนี่ย ใสๆเลยครับยิ่งกว่าตาแมวไม่ตายเถอะ อาร์เซนอลครับ โอเค ต่อ1ครับผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีลุ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับ ราคาขอ refresh แป๊บนึง สูง275ครับสำหรับคู่นี้2ก็ต่อแพงอยู่ครับ ในหลายๆตัวนะ แต่ก็กินกันหมดนะ ถ้าเอาจริงๆนะครับ คู่นี้กูดู head to head ผิดหรือเปล่าเนี่ย มิลานมันต่อครับ โอเค คู่นี้ก็ต้องให้อาร์เซนอลนะครับ <coughs> ถามว่าทำไมถึงให้อาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดดูตามฟอร์มนะครับแน่นอนครับในช่วงหลังๆเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างดีครับยิ่งเฉพาะเกมในบ้านนะครับมีหลุดแพ้แค่นัดเดียวครับแล้วก็นัดที่เสมอคริสตัลพาเลซครับนอกนั้นเนี่ยเป็นการชนะ 3-0 3-1 3-1 2-0 แล้วก็ 1-0 ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับ ถัดมาดูทางด้านของนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วก็จริงครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเอาตามตรงเลยนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะเสมอทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับไบรตันได้นะครับพาคริสตัลพาเลซครับแต่ส่วนใหญ่ครับเกมส่วนใหญ่ของนิวคาสเซิลครับก็ยังคงเป็นเกมที่จบด้วยการแพ้หรือว่าเกมเสมอซะส่วนใหญ่นะครับและยิ่งเจอกับทีมใหญ่เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่สามารถยันอยู่เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับระหว่างเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนแรกฮอสเปอร์ครับเชลซีครับพวกนี้ ไม่สามารถยันอยู่ได้แม้แต่นัดเดียวเลยครับทำให้วันนี้เนี่ยผมคิดว่าการออกมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับถึงแม้ว่าจะจบด้วยการเสมอที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในหลายๆเกมครับก็มีแพ้ของวูล์ฟแฮมป์ตันครับแล้วก็แอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมคิดว่าที่พวกเขาแพ้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่สภาพจิตใจนะแต่อาจจะเป็นเรื่องของ สภาพทีมมากกว่าครับที่ไม่สามารถที่จะสู้กับทีมใหญ่ๆได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องเจอกับอาร์เซนอลในบ้านด้วยและถ้าเกิดนับดูจาก head to head แล้วนะครับการเจอกันเนี่ยระหว่างอาร์เซนอลกับทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างที่จะชนะได้บ่อยกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับต่อ1ลูกครับอาร์เซนอลครับวันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่โคตรจะชิลเลยครับ ก็ โอเค ต่อฟอร์มดีครับ นี่เป็นอีกตัวครับเนี่ยก็ ฟอร์มเดียวกันเลยครับเนี่ยเห็นปะ <coughs> เนี่ยให้ต่อกันเลยครับโอเค ไปกันต่อครับคู่ที่คู่ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันครับจริงๆเนี่ย <coughs> ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันคือไม้เบื่อไม้เบาของลิเวอร์พูลครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเนี่ยในหลายๆครั้งนะครับลิเวอร์พูลสามารถถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้บ่อยๆนะครับยิ่งเป็นในช่วงหลังเนี่ยคือ 2-0 4-0 3-0 3-0 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีช่วงหนึ่งครับที่เป็น 0-0 ครับ 1-0 ครับ 1-1 ครับ 2-1 แล้วก็ 1-0 นะครับส่วนใหญ่ครับก็ยังมีปีบางปีครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะชนะทางด้านนิวคาสเซิล เซาท์แฮมป์ตันได้อยู่ครับในเซาท์แฮมป์ตันในบางนัดเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเวลาเจอลิเวอร์พูลครับแต่พอมาย้อนดูจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเกมในบ้านนะครับของเซาท์แฮมป์ตันครับที่พอจะมีสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลนะครับ เป็น ในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ และยิ่งย้อนกลับมาดูสถิติของลิเวอร์พูลครับถ้าเกิดไม่ได้เจอทีมใหญ่จริงๆครับอย่างแมนซิตี้ครับเชลซีก็จะมีทางด้านของไบรตันนัดเดียวครับที่สามารถยันลิเวอร์พูล ไม่ให้ถูกถล่มได้นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยิงขาดมาในทุกๆนัดนะครับยกเว้นไบรตันนัดเดียวนะครับ พอหันมาดูทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเกมนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับถ้าให้พูดตามจริงเลยมีแพ้เอเวอร์ตัน 3-1 ก็จริงครับชนะนิวพอร์ตครับเสมอนิวคาสเซิลครับเสมอ แมนซิตี้ได้ด้วยครับนัดที่เจอเชลซีเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มเขาเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ย สู้ได้ในระดับหนึ่งเลยจนกระทั่งโดนใบแดงครับแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยโดนยิงขาดมาเลยครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดนับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยโอ้โหไหนเขาดูราคาหน่อยสิ คู่ลิเวอร์พูลไปไหนวะ นี่ไง โอเค คือลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นนะครับ ผมอยากให้ลองนะครับ ผมอยากให้ลองในราคา2ลูกนะจริงๆอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ได้ต่อเยอะขนาดนั้นนะครับเป็นต่อแค่ 1.5 เพียงเท่านั้นเองคือถ้าเกิดนับจริงๆแล้วเนี่ยสถิติในบ้านของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เนี่ยลิเวอร์พูลก็ อย่างที่ทราบกันครับว่าชนะทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันได้ในสกอร์ที่ขาดค่อนข้างบ่อยครับขาดค่อนข้างบ่อยครับแต่ว่าถ้าเกิดให้นับจริงๆเนี่ยมีเพียงแค่นัดเดียวนะครับคือนัด 4-0 นะครับที่ทะลุ rate ออกไปได้ครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมแทบจะไม่ได้มองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย บางทีอาจจะมีหือมีอือครับแต่ว่าโอ้โหราคาเปิดสูงต่ำค่อนข้างเยอะด้วยครับ เอาจริงๆวันนี้เปิดราคาสูงต่ำแปลกมากเลยนะครับถ้าเกิดนับจริงๆแล้วเนี่ยคู่ลิเวอร์พูลเนี่ย head to head ของการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย คู่นี้เนี่ยแทบไม่เคยไปถึง4ลูกเลยนะครับ4ลูกเนี่ยมีแค่นัด 3-1 ครับกับ 4-0 ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาจริงๆนะครับเกมในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงหลังนะครับก็ ไม่ได้จบถึง4ลูกค่อนข้างบ่อยขนาดนั้นนะครับ ถามว่ามี4ลูกไหมก็มีบ้างครับแซมแซมครับแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะยิ่งถ้าเกิดนับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็โอ้โหเฮียเซาท์แฮมป์ตันจริงๆสูงเยอะว่ะ อ่ะ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าเกิดจะ safe เลยนะครับ safe เลยครับผมอยากให้เล่นสูง3ลูกครับ อันนี้คือรอราคาได้ครับรอราคาได้ครับผมว่าวันนี้เนี่ยเปิดสูงมาแปลกๆแล้ว ผมว่าน่าจะมีแววครับในการยิงประตูกันเยอะค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไปได้ครับผมอยากให้ไปที่สูงลิเวอร์พูล3ลูกนะครับผมเชื่อว่าทั้งลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยวันนี้เนี่ยน่าจะมีสกอร์คือถ้านับจริงครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมาสู้ลิเวอร์พูลในบ้านไม่ได้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะสามารถถล่ม ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปถึง3ประตูได้ครับมีโอกาสอยู่ครับหรือว่าวันนี้นะครับในช่วงถ้าเกิดนับแล้วจริงๆเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าฟอร์มดีครับแล้วก็ไม่ได้เล่น ในแบบที่เรียกว่าอุดนะครับคือเล่นเปิดเกมสู้ครับทำให้สกอร์เนี่ยอาจจะเปิดมาสูงได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยผมอยากให้ไปที่สูง3ลูกนะครับรอราคาครับไม่นานเกินรอครับไอราคานี้ผมอยากให้เล่นในเวลาเอาครับก็เป็นสูง3ลูกนะครับโอเค ค่อนข้างมั่นใจครับว่าน่าจะยิงกันถึงครับจากการเปิดสูงมา 3.5 อย่างนี้ครับผมว่าน่าจะมีถึง4ลูกด้วยซ้ำครับ โอเคไปกันต่อเลยครับที่วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์กับนอริชครับคู่นี้เนี่ยผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ คือแน่นอนครับวูฟแฮมป์ตันเนี่ย ถ้าเกิดให้พูดตามตรงครับ นอริชเนี่ยช่วงหลังเนี่ยอุ้ยนอริชนี่ช่วงหลังเริ่มฟอร์มดีขึ้นมาแล้วนะครับสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ครับชนะเซาท์แฮมป์ตันอีกด้วยครับ ใน2นัดล่าสุดครับโค้ชได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือยังผมขอดูสักหน่อยนะครับ เอ๊ะดูไม่ได้ช่างมัน วูฟแฮมตันเกมนอกบ้านครับ มีหลุดแพ้คริสตัลพาเลซไป1เกมครับนอกนั้นมีเสมอลีดครับแล้วก็สามารถชนะได้ในหลายๆนัดเลยนะ ก็ ถ้าวัดกันตามจริงครับตอนนี้เนี่ย แน่นอนครับว่านอริชเนี่ยอาจจะฟอร์มดีขึ้นมาแล้วครับนอริชเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วซึ่งนอริชเนี่ยเปิดเกมสู้ด้วยนะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนอริชกับวูฟแฮมตันเนี่ยนอริชเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเปิดเกมสู้ด้วยซ้ำครับ ก็ถือว่าเนี่ยช่วงหลังเนี่ย ผมมาให้ต่ำไปในนัดที่แล้วนะครับแล้วก็จบไปด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งแม่งยิงไวมาก อย่างที่ทราบกันครับว่ายิงกันแบบโคตรไวเลย แล้วก็จริงๆเนี่ยส่วนตัวครับวูฟเนี่ยเป็นทีมที่จบสกอร์ต่ำค่อนข้างบ่อยครับ ถ้านับกันตามจริงเลยครับเนี่ย2ลูก2ลูกครับ1ลูก2ลูกครับ2ลูกเนี่ยค่อนข้างบ่อยครับสำหรับวูฟแฮมตันครับก็ในหลายๆนัดครับที่วูฟแฮมตันเนี่ยมันไม่สามารถยิงทะลุเพดานได้เนาะ แต่ว่าด้วยมาวันนี้ครับนอริชเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยก็ จริงๆตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทีมหนีตกชั้นนะครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งชนะแค่2นัดเท่านั้นครับทำให้แต้มทุกแต้มเนี่ย พวกเขาเนี่ยแทบไม่อยากที่จะจบที่เสมอเลยนะครับ วันนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าวูฟเนี่ยอาจจะดูดีกว่าครับแล้วก็อาจจะยิงได้ด้วยครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยนอริชก็ ช่วงนี้ครับฟอร์มมันกำลังดีครับยิ่งวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยผมคิดว่าวันนี้ครับก็ อาจจะทั้งคู่ครับน่าจะมีสกอร์ทั้งคู่ครับทั้งทางด้านของวูฟแฮมตันแล้วก็นอริชนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับคือสูงแค่2ลูกเองแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับผมคิดว่าบอลน่ะถ้าเกิดมันจะยิงอ่ะมันจะแปลกแค่ไหนมันก็จะยิงวะ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับผมให้สูง2ลูกนะครับระหว่างนอริชกับวูฟแฮมตันนะครับ เพราะว่า head to head เนี่ยการเจอกันเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับทั้งนอริชแล้วก็วูฟแฮมตันครับก็ยิงอย่างต่ำครับก็เป็น2ลูกเกือบทั้งหมดนะครับมีแค่นัดเดียวเท่านั้นครับที่จบไปเพียงแค่ 1-0 เท่านั้นครับก็ให้ที่ สูง2ลูกนะครับสำหรับคู่นี้ครับโอเค ไปกันต่อครับเป็นการเจอกันระหว่างโค้ชตำนานครับระหว่างสตีเวนเจอราร์ดกับทางด้านของ แอสตันวิลล่านะครับก็ถ้าเกิดนับจาก head to head นะครับบอกเลยครับว่าในบ้านของคริสตัลพาเลซครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าครับเป็นผลงานบ้านใครบ้านมันเนาะ ก็ 50-50 ครับแต่ว่าในบ้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่กลับกันครับในปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยถึงแม้ว่าในบ้านเนี่ยจะเป็นฟอร์มแข็งของเขาครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ก็ชนะได้เพียงแค่2นัดเองครับที่เหลือเนี่ยก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ครับยิ่งเกมนอกบ้านก็แล้ว ใหญ่เลยคือแพ้ไปถึง3นัดครับทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ยก็ถือว่าปีนี้เนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ได้ดีมากครับถ้าเกิดในเรื่องของการหาชัยชนะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนับแล้วครับแอสตันวิลล่าครับก็ตอนนี้ครับ ฟอร์มเนี่ยก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดนับจากก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าชนะได้นะครับแต่ว่าพอการเข้ามาของสตีเวนเจอราร์ดในนัดที่แล้วนะครับสามารถชนะไบรตันไปได้2-0นะครับ ผมคิดว่าวันนี้ครับการเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ ยิ่งคริสตัลพาเลซเนี่ย น่าจะเป็นทีมในความทรงจำของสตีเวนเจอราร์ดอยู่แล้วครับกับปีที่ทำให้เขาไม่ได้แชมป์นะครับ ผมเชื่อครับว่าวันนี้เนี่ย ถ้านับแล้วเนี่ยผมอยากจะลองลุ้นนะ กับโค้ชครับใหม่อย่างเจอราร์ดครับที่มีผลงานกับทางด้านเรนเจอร์มากกว่าทางด้านคริสตัลพาเลซครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านก็ตามครับวันนี้เนี่ยผมขอให้ลองที่แอสตันวิลล่านะครับให้ลองปอเลยครับไม่ต้องลอง 0.75 นะครับสำหรับคู่นี้ครับ ลองปอไปเลย โอเคครับไปกันต่อครับที่ไบรตันครับกับทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับ ถ้านับกันแล้วครับสถิติของคู่นี้ครับไบรตันเนี่ยค่อนข้างกินลีดอยู่ 80% เลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นแนวทางของบอล 80% อีกแล้วนะครับ โอเคครับ แนวทาง 80% อีกแล้วครับคือไบรตันเนี่ยชนะไปถึง 80% นะครับยิ่ง เวลาเจอกับลีดนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าการเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ครับมันก็ไม่ใช่ในลีกดีเนาะมันจะเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างลุ้นยากครับแต่ว่าถ้าเกิดนับแล้วเนี่ย2นัดนะครับในปีก่อนครับเป็นทางด้านของไบรตันนะครับที่สามารถชนะลีดได้ทั้ง2นัดเลยก็ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เบาครับที่แพ้ทางกันอยู่ครับระหว่างลีดกับทางด้านของไบรตันนะครับ ก็ไบรตันครับถ้านับแล้วฟอร์มในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าจัดได้ว่าค่อนข้างดี ระดับหนึ่งครับในระดับหนึ่งครับก็ไม่ได้ดีมากครับเสมอก็นิวคาสเซิลครับแพ้เอเวอร์ตันนะครับชนะเลสเตอร์ชนะวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็เสมอกับอาร์เซนอลนะครับ แพ้แมนซิตี้ไปก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่านัดที่แพ้เอเวอร์ตันนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่พอมานับดูแล้วครับฟอร์มของลีดเนี่ยก็ถือว่า หนักหนาเอาเรื่องครับระหว่างลีดครับ เพราะว่าเกมนอกบ้านของลีดเนี่ยถ้าเกิดนับจริงๆเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับคือการเจอกับนอริชครับนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแพ้สักเกือบหมดครับแล้วก็เป็นการเสมอ2นัดนะครับคือเสมอเบอร์ลี่ครับแล้วก็นิวคาสเซิลที่ทำผลงานได้ไม่ดีทั้งคู่เลยครับนอกนั้นเนี่ยพวกเขาแพ้เกือบทั้งหมดเลยแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทุกเกมครับของลีดนะครับก็ พวกเขาเนี่ย <coughs> แทบไม่จบที่ เป็นการเป็นผู้มาเยือนที่มือเปล่าเลยนะครับก็คือต้องมีประตูติดไม้ติดมือไปเสมอครับแล้ววันนี้เนี่ยก็เปิดสูงมาที่ 2.25 ด้วย2.5 ด้วยนะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยจริงๆส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าลีดอาจจะยิงได้นะครับแต่ว่าไบรตันเนี่ยจะยิง ถึงชนะเลยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดนับกันแล้วครับเนี่ยไบรตันเนี่ยเกมในบ้านก็มีเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่2นัดแล้วล่ะ มีนัดที่เจอกับอาร์เซนอลครับกับนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันครับที่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับนอกนั้นเนี่ยพวกเขาก็สามารถทำประตูได้ทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าจะเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่านะครับ ก็ถ้านับดูแล้วเนี่ย วันนี้ครับการเจอกับลีดเนี่ยก็พวกเขาก็แทบจะไม่มีอะไรจะต้องเสียนะครับ กับการเจอลีดครับแล้วก็ลีดเนี่ยก็ผลงานไม่ค่อยดีด้วยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่าการต่อไบรตัน 0.25 น่าจะดูมีลุ้นกว่าการที่ต้องลองลีดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้ต่อไบรตันอีก1ตัวครับ โอเคแล้วก็ผมจะข้ามไปที่บอลที่น่าสนใจอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับตอนนี้ครับ ราโยบาเยกาโน่ครับวันนี้ครับก็เจอกับบาเลนเซียนะครับต้องบอกเลยครับว่าราโยบาเยกาโน่เนี่ยมีผลงานที่ดีเฉพาะเกมนอกบ้านเท่านั้นครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยบาเลนเซียเนี่ยปีนี้ในบ้านถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนี่ยถ้าเกิดนับกันแล้วครับราโยครับเกมนอกบ้านเนี่ยแพ้บ่อยมากๆเลยครับ ผิดกันในบ้านเลยครับผิดในบ้านแทบไม่แพ้เลย ส่วนตัวครับวันนี้ถ้าเกิดการเล่นในบ้านของบาเลนเซียครับบาเลนเซียเนี่ยจริงๆดูเป็นทีมที่ค่อนข้างเหนือกว่าครับถึงแม้ว่า head to head เนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าราโยเกมนอกบ้านมันห่วยจริงครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะให้นะครับวันนี้คือต่อบาเลนเซีย 0.25 นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่ แทบจะไม่ต้องบอกเลยคือบีริวเนี่ยฟอร์มค่อนข้างกากนะครับ ฟอร์มข้อโคตรกากเลยครับ ถ้าเกิดนัดที่แล้วครับคือเจอแมนยูครับก็เล่นได้ไม่ค่อยดีครับแต่ว่าบาร์เซโลนาครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ครับผมคิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชาบี้เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับสำหรับตัวที่มีอยู่ตอนนี้ครับ ก็นับจริงๆแล้วเบียริวเนี่ยเกมในบ้านนะครับมีแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับคือแพ้ให้กับโอซาซูน่านะครับนอกนั้นพวกเขาชนะได้ทั้งหมดนะครับวันนี้มีทางด้านบาร์เซโลนาครับที่ออกมาเยือนนะครับถ้าเกิดพูดตามตรงเนี่ยฟอร์มบาร์เซโลนาเกมนอกบ้านชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับคือการชนะในบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนอกนั้นเนี่ยไม่ชนะใครสักนัดเดียวเลยนะครับเป็นฟอร์มที่ทุเรศแบบสุดๆเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่เห็นแววว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะดีขึ้นสัก นิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดนับแล้วฟอร์มในลีกเนี่ยทั้งบาเลนเซียและบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มสวนทางกันอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่า head to head การเจอกันเนี่ย จะเป็นทางด้านบาร์เซโลนาครับที่ยังดูดีกว่าบาเลนเซียอยู่ก็คือเบียริวเนี่ยไม่เคย เบียริวครับพูดผิด เบียริวเนี่ยไม่เคยเลยนะครับที่จะสามารถชนะบาร์เซโลนาในบ้านตัวเองได้ครับแล้วก็ทุกๆปีครับเป็นทางด้านของ บาร์เซโลนานะครับที่เป็นคนต่อหลักลูกขึ้นทุกลูกเลยทุกครั้งเลยนะครับปีนี้ครับมาในราคาเสมอครับทีมราคาเสมอครับผมเชื่อว่าเบียริวครับน่าจะมีพอมีทางครับที่สู้กับบาร์เซโลนาในวันนี้ได้ครับแล้วก็ขอให้อยู่ที่ต่อบาเลนเซียต่อ เบียราคาเสมอเบียริวครับ สับกันไปหมดครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวครับของบอล ลาลิก้าสเปนนะครับ โอเคลองข้ามไปทางการโชว์ซีเรียอาบ้างครับก็ฟิออต่อแพงเนาะ ยูเว่ต่อแพงครับแล้วฟิออต่อน้อยครับ ยูเว่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน คู่เอมโปลี โอเค โอเค ลีกนี้ไม่น่ายุ่งครับ <laughs> ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลย ให้ตายเถอะ โอเค นี่ครับ ผมจะให้ดูครับว่าการเจอกันเนี่ย ถ้านับกันแล้วนะครับ ในช่วงหลังๆสุดเนี่ย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ที่ head to head เนี่ยดีกว่าทางด้านของบูบวกเนี่ย แทบจะ 100% เลยครับ อ่ะ ผมจะนับแค่ 8 นัดหลังสุดนะครับ อ่ะ ดอร์ทมุนด์ครับ ราคาวันนี้น่าจะราคาเสมอปะ ราคาเสมอครับ อาจจะมีต่อ 0.7 0.25 บ้างครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาเสมอครับ วันนี้น่าจะยิงกันไม่เยอะครับ แล้วก็ถ้าเกิด คิดว่าต่อชนะ 100% เลย ดอร์ทมุนด์ครับ แน่นอนครับว่าอย่างที่ทราบกันครับว่ามีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ ที่วันนี้เนี่ยอาจจะลงได้ไม่ครบครับ แต่ถ้าเกิดมาดูแล้วนะครับ ฟอร์มส่วนใหญ่เนี่ยวูบวกเนี่ยปีนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ดีเหมือนปีก่อนนะครับ ไม่รู้ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหปีนี้เนี่ยวูบวกเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ยิ่งเฉพาะในลีกของตัวเองด้วยแล้วนะครับ ก็ในหลายๆนัดครับ พวกเขาอาจจะโดนบุกมาชนะได้ค่อนข้างบ่อยครับ วันนี้เนี่ยจริงๆส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย อาการค่อนข้างแย่ครับ อาการแย่เลยทีเดียวครับ เกมเยือนครับ ในวันนี้เนี่ยตัวก็ไม่ครบด้วยนะครับ แต่ว่า ด้วยตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าการที่ตัวไม่ครบเนี่ย และการมาเจอกับบูบวกเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ครบนะครับ แต่ว่าตัวที่มีอยู่เนี่ยก็ยังเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟูลทีมขนาดนั้นครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าตัวที่มีอยู่ครับ ผมคิดว่ายังคงดูดีกว่าบูบวกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมก็ยังคงคิดว่าดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะยังไม่แพ้บูบวกนะครับ ก็อาจให้ราคาเสมอครับของดอร์ทมุนด์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ข้ามดีกว่า โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มนะครับ ก็เฉพาะในกลุ่มอย่างเดียวนะครับ วันนี้เนี่ย ก็ จะประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ เรามาตัดวันก่อนออกไปก่อนนะครับ วันนี้ครับตัวที่ให้ครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับ ตอนหนึ่งครับ ผมคิดว่าทางด้านของ นิวคาสเซิลครับ ก็ไม่น่าจะสามารถชนะได้ครับ ลิเวอร์พูลครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับว่ามันเปิดสูงต่ำมาน้อยแค่ไหนเนี่ยมันจะยิงถึงไหม แอสตันวิลล่าครับ แล้วก็บียาริวนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็7ตัวนะครับสำหรับค่ำคืนเปิดพรีเมียร์ลีกนะครับ โอเคครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีเด็ด99ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมครับใครที่ไม่พอใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนครับก็สามารถพิมพ์ตามกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับของ YouTube นะครับแล้วก็ใครครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับต้องบอกเลยว่าต้องทักไปที่เพจเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยทักไปที่เพจเท่านั้นครับเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเข้าร่วมกลุ่มให้นะครับก็ สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับในกลุ่มเนี่ยก็อาจจะให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมบอลจากแชมเปี้ยนชิพครับบอลจาก ในลีกอื่นๆนะครับที่ดูน่าสนใจเข้าไปนะครับแล้วก็บอลในเวลานะครับก็เหมือนเดิมครับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็รอกันได้ครับสำหรับในกลุ่มครับวันนี้ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถแอดไลน์แอดทุยแอดเฟซครับไปที่ทางด้านของเพจทีเด็ด99ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ครับก็ค่ำคืนเปิดพรีเมียร์ลีกเนาะขอให้ทุกคนโชคดีครับก็เล่นกัน แบบสนุกสนานนะครับก็ถ้าได้แล้วก็รู้จักเลิกนะครับอย่าโลภให้เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นความโลภเป็นบ่อกเกิดของหายนะนะครับโอเค วันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ด99นะครับขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ